ภูเขาที่สูงชันไม่อาจกั้นตะวันได้ฉันใด ใจคนก็ยากที่จะยังถึงได้ ฉันนั้น เพราะฉะนั้น เราอย่ามองไกลและด่วนสรุป ว่าเขาเป็นคนดี หรือ เป็นคนชั่ว เพราะมันจะทำให้เรา เป็นคนที่ กลายเป็นคนผิดพลาด โดยไม่ได้ตั้งใจ สวัสดีครับเพื่อนๆแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้ผมจะพามารู้จักกับบอนชนิดหนึ่งนะครับ ซึ่ง ผมได้ซื้อเหมาไว้นะครับ ซื้อไว้2แปลงนะครับ คือรวมทั้ง บอนดำและก็บอนสบู่เหล็กด้วยนะครับ ว่ามีเพื่อนผมสั่งมาเพื่อที่จะเอาไปขยายพันธุ์ ปลูกขายเพื่อความสวยงามแล้วก็ ปลูกขายเพื่อนำไปทานนะครับ ดูความสวยของเฟิร์นสิครับท่านผู้ชม นี่ครับ สวยมากเลยนะครับเฟิร์นนกยูงนะครับท่านผู้ชม อยู่ใกล้ๆกับบอนนะครับ และในแปลงนี้ผมก็เจอบอนด่างด้วยนะครับท่านผู้ชม นี่นะ ต้นนี้นะครับ ด่างขาวนะครับ แต่ว่า ไม่ได้ลงก้านนะครับท่านผู้ชม บอนชนิดนี้เขาเรียกกันว่าบอนบ้าหวีนะครับ ที่บ้านผมเรียกว่า บอนบ้าหวี และ บอนเขียวนะครับ บอนชนิดนี้ สามารถนำ ก้านใบของเขานะครับ ก้านใบแบบนี้นะครับ นี่นะ นำก้านใบของเขามาแกง กะทิหรือว่าแกงส้มได้นะครับ แล้วก็ หัวหรือเง่าของเขาเนี่ย ก็สามารถนำมาต้ม มาทอดหรือว่ามาแกงได้นะครับท่านผู้ชม ไม่มีพิษนะครับ ยางของเขาก็จะเป็นสีขาวนะครับ ไม่สามารถทานดิบได้นะครับ นี่คือบอนเขียวนะครับหรือบอนบ้าหวีนะครับ เขาสามารถโตและสูงได้ถึง 3 เมตรนะครับ ถ้าอยู่ในดินดีๆนะครับ หากท่านผู้ชมสนใจที่จะนำ บอนเขียวสายพันธุ์นี้ไปปลูกไว้เพื่อ บริโภคหรือว่าปลูกไว้เพื่อ จัดตกแต่งสวนให้สวยงามก็สามารถ ทักทายผมมาได้เลยนะครับท่านผู้ชม นี่นะ หัวใหญ่แบบนี้นะครับ หัวใหญ่แบบนี้ ตัดก้านใบออกนะครับ แล้วก็ ตัดก้านใบมาถึงสะดือนะฮะ แบบนี้นะครับ ตัดให้เหลือก้านสุดท้ายไว้ตรงสะดือนะครับแล้วก็ ส่งไปนะครับ ไปถึงปลูกไม่กี่วันเขาก็จะออกมานะครับ แต่ถ้าเรา ตัดลงไปถึง หัวของเขาแบบนี้นะครับ เขาก็จะแตกช้านะครับ ถ้าตัดเว้นก้านไว้ ก็จะแตกยอดเร็วนะครับ ดูหัวของเขาหัวนี้สิครับท่านผู้ชม ยาวมากเลยนะครับประมาณ70 เซนเลยนะครับเนี่ย คือเขาขึ้นมาสูงแล้วทีนี้ รับน้ำหนักต้นของตัวเองไม่ไหวก็เลย เอ็นลงนะครับท่านผู้ชม นี่คือบอนบ้าหวีหรือว่าบอนเขียวนะครับ นี่ครับ จากหูใบมาถึงปลายใบนี่นะ ต้นนี้ ใบยาวเมตรกว่าเลยนะครับ ลักษณะใบของเขาก็จะ เป็นแบบนี้นะครับท่านผู้ชม จากหูใบมาถึงสะดือนะครับใบของเขาจะฉีกมาถึงสะดือนะครับ ก้านใบเนี่ยจะเป็นสีเขียวอ่อนนะครับ ก้านใบหรือว่ากระดูกเขานะครับจะเป็นสีเขียวอ่อนนะครับ หากสนใจที่จะเอาไปปลูกนะครับ เหมือนอย่างหัวประมาณนี้นะครับ นี่นะ พร้อมส่งเลยนะครับ150 บาทส่งฟรีนะครับ แต่ถ้าหัวใหญ่นะครับหัวใหญ่นี่300ส่งฟรีนะครับ ทักทายผมมาได้เลยนะครับ สามารถเอามาทานได้ ทั้งในช่วงฤดูฝนและก็ ช่วงฤดูแล้งนะครับบอนชนิดนี้นะครับ ไม่เป็นพิษนะครับ หรือถ้าปลูกไว้เพื่อความสวยงามก็ได้นะครับเพราะว่าเขามีความสวยมากนะครับ ต้นและใบของเขาก็ก้านและใบก็จะเป็นสีเขียวนะครับ ยอดที่ออกมาก็จะเป็นสียอดตองนะครับนะ คนที่สั่งผมเนี่ย ต้นเขียวเนี่ยเขาสั่งไป500แล้วก็บอนดำ เขาสั่งผมไป500อย่างละ500หัวนะครับ แต่ว่า จะตัด ต้นแล้วก็เว้นไว้ตรงสะดือแบบนี้นะครับสำหรับต้นที่ยังไม่ออกยอดมานะครับ ที่มียอดแบบนี้ก็ ตัดแค่นี้นะครับแล้วก็ยอดก็เว้นไว้ให้นะครับแล้วก็ ออกไปแบบนี้นะครับ ถ้าเขาใหญ่มากการส่งก็ยากนะครับต้องใช้กล่องยาวๆนะครับ แต่ถ้าแบบ ต้นเล็กๆก็ส่งไม่ยากนักนะครับ หัวเท่านี้150นี่ไม่แพงหรอกนะครับเพราะว่าค่าส่งก็50 บาทแล้วนะครับ ก็เท่ากับเหลือแค่หัวละ100เท่านั้นเองนะครับ150ส่งฟรีนะครับ หรือถ้าจะนำต้นเล็กๆแบบนี้ไปนะครับต้นเล็กๆจิ๋วๆนี้นะครับ ต้นละ100ส่งฟรีนะครับเนี่ยต้นเล็กๆแบบนี้นะครับ โชคดีมากเลยนะครับท่านผู้ชมมาเจอต้นที่มีใบด่างด้วยนะครับ เดี๋ยวใบด่างผมจะเอาไปเลี้ยงไว้นะครับ เดี๋ยวไปดูที่ต้นใบด่างกันต่อนะครับ ด่างสวยมากเลยนะครับท่านผู้ชม ด่างประมาณ3 นิ้วนะครับ แต่ว่าไม่ลงก้านนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะด่างแท้หรือเปล่านะครับเราต้องรอลุ้นกันก่อนนะครับ เป็น อันนี้ใบยอดนะครับใบยอดไม่ด่างนะครับ เดี๋ยวต้นนี้ผมจะเอาไปยกยอดแล้วก็ผ่าหัวดูนะครับเผื่อว่าจะขึ้นมา มีต้นด่างนะครับ หัวของเขาก็ นี่นะครับท่านผู้ชม ตอนนี้เอาออกมาแล้วนะครับท่านผู้ชม นี่นะ นี่คือหัวของเขานะครับ ต้นที่เป็นใบด่างนะครับท่านผู้ชม แต่ว่าก้านไม่ด่างนะครับ ถ้าเป็นด่างลงก้านเนี่ยมั่นใจได้ว่าด่างนะครับ แต่ นี่เขาก็ ด่างขาวนะครับ ด่างแท้นะครับ แต่ว่าไม่ลงก้านนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะเอาไปปลูกไว้นะครับ แล้วก็ หัวของเขา ผมก็จะยกยอดตรงนี้นะครับแล้วก็เอาหัวนี้มาป่าตาดูนะครับว่า ตาของเขาที่ขึ้นมาจะเป็นต้นด่างหรือเปล่านะครับ ทางเหนือทางอีสานก็จะเรียกกันว่าต้นทูนนะครับ ทูนหรือตูนนะครับ บ้านผมเรียกกันว่าบอนเขียวแล้วก็บอนบ้าหวีนะครับ ตอนนี้ต้นที่มีใบด่าง ทุกใบแล้วก็ด่างลงก้านเนี่ยต้นหนึ่งก็เป็นแสนเหมือนกันนะครับบอนชนิดนี้นะครับ มีราคานะครับ แต่ต้นที่ไม่ด่างก็ ราคาพื้นบ้านปกตินะครับท่านผู้ชม สามารถนำไปเลี้ยงไว้ทานหรือว่า เลี้ยงไว้ดูเพื่อความสวยงามนะครับก็ได้นะครับ ต้นนี้ที่ผมจับอยู่เนี่ยครับ ก้านใบของเขาก็สูงประมาณ 1.50 เมตรนะครับ บอนเนี่ยเป็นพืชประเภทมีหัวนะครับ หัวก็จะมีหัวหรือเง่าอยู่ใต้ดินนะครับแล้วก็ ลักษณะใบเป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวนะครับ ใบเลี้ยงเดี่ยวเรียงสลับนะครับ เป็นพืชประเภทพืชล้มลุกนะครับท่านผู้ชม ถ้าเราไม่ได้ปลูกไว้หรือว่า อยู่ตามธรรมชาติช่วงหน้าแล้ง เขาก็จะปลดใบนะครับเพราะว่า ในดินจะขาดความชุ่มชื้นนะครับก็จะทำให้เขาปลดใบ ทีนี้พอฝนตกลงหรือว่า มีน้ำเขาก็สามารถที่จะแตกยอดขึ้นมาใหม่ได้อย่างง่ายดายเลยนะครับ บอนเนี่ย บางชนิดก็เลี้ยงยากบางชนิดก็เลี้ยงง่ายนะครับ ชนิดนี้ ชอบน้ำนะครับ เลี้ยงด้วยถาดรองน้ำอะไรได้หมดนะครับ แต่บอนบางชนิดก็ เลี้ยงน้ำไม่ดีนะครับบางชนิดเลี้ยงในน้ำดีนะครับ เขาก็เป็นพืชในกลุ่มอะโลกาเซียนะครับเพราะว่า ใบชี้ขึ้นมาแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นโคโลกาเซียใบของเขาจะงอลงนะครับแล้วก็มีไหลนะครับ อะโลกาเซียเนี่ยเขาก็มี เป็นร้อยๆชนิดนะครับไม่ใช่มีแค่ชนิด2ชนิดนะครับ แต่ละชนิด เป็นสมุนไพร ว่า เป็นผักพื้นบ้าน แล้วก็เป็นชนิดที่ทานไม่ได้ด้วยก็มีนะครับ ครับหากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งไว้นะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ และขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับ สำหรับวันนี้ก็ ต้องจากลากันไปก่อนนะครับขอให้มีความสุขโชคดีในทุกช่วงเวลาด้วยกันทุกคนทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ